อะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมทา้งสองไ,ได้ใส่แชนแนวเด้อพี่น้องเด้อมีแม่ยามเพื่อนอ่าม่ยามเพื่อนนองใต้กุ้งเนาะติดตามร่วกันเราพันสิมีกิจกรรม,มยังไงบ้างนเนี่ยมากับนองใต้ดูอือโอ้เฮือนเป็นงาหงามพี่น้องเลย โอ้ห oh, oh. oh, oh, ่านผืนงามอีพี่น้องเอ้ยดีเป็นตะหักการตกแต่งโอ้งามหงามชกหงามไรโอ้ห่านปูกระโดยางละเอียดโอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเนม่ยลองใช้ดูเพิ่อนจัดได้วันนี้นี่ หัวแบะมาเนี่ยนานมาดินเลื่อนในป่ามากครับเขี่ทีงานพี่น้องห้ามละเ่พี่น้องเริ่กเริ่งัดไหมนีการหัวแบะพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยองชายดูคนเป็นเซฟเลยเอ้มาเร่พี่น้องท่าขัหยาิเด้อพี่น้องทางปากซองนชมเชยลกคนนองชาตองเรื่องชาตองเด้อ เมนูใหม่เลยพี่เอยเป็ดใหม่เวโอ้าหใหญ่เลยเซฟสองเมนูเือนี่เซฟอบเทิงเซ้งอบเทิงปิงเป็ดเทิงเนื้อแปโอ้สุดยอดเลยเซฟตัวนี้เปนอกสร้าไฟตัวนี ในตอนโดนไหนยังว่ท่านไหนพ่อดอกอยู่เมาข้างวระคืนนี่สร้างเมาข้างมาๆมาสบายดีพี่น้องใช้จ่ายจุ๊บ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 แบ่อบหัวแบ่มันนี่เพื่อนน้องสายกุ้งเฮ้ยเมาอย่านี้มาเจอเสียหน่อยเนาะ นราสยกันแหละเป็นมาแต่นครหลวงคนนี้โอ้าคลแริพก็โดนด้ที่อกออใส่จูใส่จูเออดีใจไม่ดีใจายเออจัดอุ้ยสุดยอดนนะเ้อรบ อวลองขอลองขอ้อลองขอแก้ควยเอ,อ้ยอืม,มทักไรอ้าวแกเลี้ยรึเปล่าแก่ีกันแก่ี่ไหนมาบีกันแก่หรอมนพี่น้องเจุ๊จุจุ๊แบ่มนีมอบอนจุ๊งวบีได้เลแ <Man. S 2> มนขับขานพวกเ้ย มาเด where, fate, mm. mm. ้อมาเด้อก uh, ินกันเด้พี่น้องเด้ออืมเี่ยทมันทับด้ที่มิาที่บรสเล็นอยพี่น้องอ่านองชายกุ้งนสิจัดจุแบะเนะโอ้ดาราประจำสองันนี่เป็นยังไงขกบครับเออดีไ้แ อาทางอันนี้เป็นยังไงน้องสายโกเป็นยังไงโอ้แหเงกระดูกก็เสืออันนี้เลยเฮงกระดูกก็เสืออาก็มีแขกรายทานมาห่วมเด้อะม้เนอะถือว่าสิเป็นทั้งน้องสายคนน่าใหม่น้องสายจะเกาะเป็ดเย้น้องสายเป็ดยีนี้น้องสายยังนี่โอ้ดาราไปยำซองไอ้นี่

<rium> <Dante> มันตัวใหญ่หมีแต่คั้นรอพี่น้องเอ้ยหนาตาซัมบะร่าิอ้าคนมาตานี้กอเมื่อเลยตอบแซนวันน้มันเป็นเมียอะไรไร้เดือดหนามันไร้เอาเมื่อรก่อนใส่กห้องไเหมือนพีชพัวบาดงีงี้ยว่าใส่ยังสวดอันนี้ด้วยที่ตัวไร้ด้ว สร้างไฟด้อนี่ด้อโอ้เราใส่กลุ่มหมแค้กันจังรอคือกไหนบบเจอสรางเอ็นตำลางวัวใจโซใกลุ่มเป็นคนวัวใจโซ้คนวัชใจรอดีวัจวัชเจวัจพิการใส่ด้ยอายองหัวโอ้เร้างไี่เวียจะจริงใจี่ธีผู้รอเออใส่เหน่อยองใส่เป็ดอ้ก็รอเอามาจะเกิดเนาะซื้อว่าไรขายว่าไรเด้พี่น้องเ้อ ค้าพระเจ้าอยากรออยู่อ้ยตานีขคือมมืดแท้โอ้ยเ่อรเดีเนี่ยน้องไส้เนี่ยขวัญยองมันนี่เกลดแป้งมาสั้นน้องไส้อวัญชีพมันนี่เห็นแล้ว้อ้ยโดนๆเนี่ยมากินเต้อเนี่เป็ดเด็ดเป็ดจักซีเอ้ยเอ็ด คนหน้าตาดีๆก็กินอยู่ได้พี่น้อเงือกเป็นเกล็ดเป็นยังไงกันเกล็ดแป้งอกไม่กินเกล็ดแน่เออเกล็ดแป็กเป็ดโอ้สุดยอดไล้เน้องซ่าเขาตีกรอบไปเอาเอาเกลกดขุยยกกำลังมาสั่นแก่ข้าวแก่ข้าวน้อยหนึ่งเอออืมเกลกดขุยเ้าบ้าเน่ากินกระเม้า้ที่เกกล็ดขุาโอ้สุดยอดไรย ดูเงนพอกันเถอะนึงพี่น้องเอ้ยกำหนองกำหนุงกันเลยแสบแสบแสบอืมกินเพราะว่าอ่าขอกันเรกคนยังเอาอยู่เลยจุนี่สมพ่อเอาเราบำรุ่งเด้อยพี่เราจะยังใส่ขี้เก่าเด้อยอยู่งาว่าได้อาหารส๋ออาหารเชื่อเนี่ยเห็นบอกสัมพ่อเรายังง่ามต้องคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเด้อพี่น้องว่าขับยาเถอะเด้อ จืออจ่บอดิมมนพลายนี่ผลนนี่แต่พีแต่น้องคบ้อเลยนี่อ้าบอดน้าหห่อาเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องเด้อบัดนี้สิไดปิ้กคอนเ้อโอ้มีแต่ไสายลโอ้นงไายเป็ดกับนงไส้อ้หน่อยโอ้ต่บอนี่ยดีเอ มาเ่พิจเด้อย่าลือกเลอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่า้องเ้อทั้งสองมิเอไสแชนแนลเด้อวีย